สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาทำเมนูอาหารอีกแล้วนะคะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะ ก็มีกับข้าว เอ้ย <laughs> ไม่มีกับข้าวนะคะ ก็จะมาทำกับข้าวนะคะ ก็มีของในตู้เย็นนะคะ มีเป็นหมูสับแล้วก็มีกุ้งนะคะ ที่ แม่เขาบอกว่าวันนั้นแม่ทำงานอยู่ทำรั้วอยู่นั่นแหละ แล้วตอนนี้ก็เพื่อนนะคะ เพื่อนสมัยเรียนนะคะ ตั้งแต่ นะคะระดับปนะคะ ตั้งแต่เด็กน้อยอะค่ะน้องเอ้ยเพื่อนก็ เป็นรุ่นเดียวกันนะคะเขาก็แยกย้ายเขาไม่ได้เรียนนะคะเขาก็ไปทำงานนะคะ พอก็มาเจอกันอีกทีก็ตอนนี้แหละค่ะ มาเจอกันเนาะไอ้เพื่อนเขาแบบว่าขับรถนะคะ หาปลาหาอะไรเนาะก็ได้กุ้งมาก็เอามาแขวนไว้นะคะ แล้วก็ขับรถไปบอกแม่ว่าหนูได้กุ้งหนูแขวนไว้หน้าบ้านเขาให้ฟรีๆนะคะ ก็ ทำอะไรดีล่ะมีกุ้งในตู้เย็นแล้วก็ทอดมันไปเลยสิคะทอดมันก็จัดแจงนะคะ หาเครื่องปรุงก็ศึกษา ในอินเทอร์เน็ตนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ทำนานก็อาจจะแบบว่า เคยทำอยู่นะคะ แต่ว่า อาจจะแบบลืมว่าต้องใส่อะไรบ้าง ก็รู้พอประมาณว่าต้องใส่อะไรนี่นะ แต่เพื่อความอร่อยและก็แม่นยำนะคะ คนในครอบครัวเวลากินจะได้แบบมีความสุขว่าโอ้ยทำไม เธอคนนี้นะน้องสาวลูกสาวทำกับข้าวอร่อยอร่อยนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ ก็ไปดูสูตรนะคะ ว่าวิธีการทำทอดมันที่แสนอร่อยนะคะทำยังไงอะก็ได้สูตรมาแล้วนะคะ ก็พริกแกงเราก็มีนะคะที่บ้านตำพริกแกงเองค่ะตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมปุ๊บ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 นะคะตำเครื่องแกงเสร็จแล้วก็ มีแป้งมันนะคะใส่น้ำตาลใส่ซอสหอยนะคะคลุกเคล้าเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เกลือใส่อะไรให้เรียบร้อยใส่ผงใส่น้ำปลาใส่อะไรแล้วก็ ใส่แป้งมันแล้วก็ไข่เป็ดเป็ดเราก็เลี้ยงเองที่บ้านนะคะ เป็ดไข่เราก็มีนะคะ ใส่ไปสัก2ฟองนะคะ แล้วก็ตำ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 ให้เข้ากันนะคะ ทุกคนพอทุกอย่างเข้ากันนะคะ เข้ากันนี้ดีค่ะต้องทำเครื่องปรุงให้เข้ากันถ้าไม่เข้ากันก็เครื่องจะอยู่ต่างหากแป้งก็จะอยู่ต่างหากไข่ก็จะอยู่ต่างหากเวลาทอดไปก็จะไม่อร่อยนะคะ ทุกคนต้องคลุกเคล้าเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หมูสับกุ้งเอยหมูเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็มาตั้งกระทะนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันเดือดแล้วก็ ใส่ทอดมันไปเลยนะคะ ตอนแรกก็ใส่มือนะใช้มือจับนะคะ ใส่เข้าไปทีนี้ก็ ใช้ช้อนเลยนะคะ ช้อนตักเข้าไปแล้วก็ค่อยเอาช้อนนะคะบีเพื่อทอดมันจะต้องแบบว่าเป็นแบบแผ่นน้อยๆบางๆนะคะ ทุกคนจะได้สุกถึงข้างในนะอันนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ลืมบอกไปว่าใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ เขาก็จะเพิ่มความหอมใบมะกรูดนี่ก็จะเป็นแบบเครื่องแกง